ไม่เปลี่ยนทั้งตัวมันไม่เป็นเขียวเหรอ มันเป็นน้ำเงินเหรอ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน คือเป็นสีเขียวแล้วก็ลายไม้ข้างล่าง
อื
ตัวนี้พี่
ม
อันนี้คือใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ ทีนี้มันจะมีตรงเนี้ยพี่ต้องตัด พี่ใช้แค่แนวเนี้ย ถึงนี่ ถึงตัวนี้ แล้วแนวนี้พี่ต้องตัดออก ที่เห
อ๋อ
ลือยกออกนอกหมดเลย
เหลือเล็ก
มันก็จะเป็นมุมเนี้ยพี่
นี่ที่เขาจะยกไปตรงนี้เนี่ยมันเหลือแค่นี้เองเนี่ย
ชุดเนี้ยครับ ชุดเนี้ย มันจะเหลือแค่นี้
อ๋อหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
ฮะ อันนี้คือจุดบริการเหรอ และนี่อะไรอะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นไอ้นี่อยู่แล้วนั่นแหละ
ของเดิมมันอะ
ชั้นไอ้เนี่ยโต๊ะขายเนี่ยไอ้แคชเชียร์เนี่ย
อ๋อ
อุ้ยไปต่อตรงนั้นเหรอนิดเดียวเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาเหรอ
ปัด เนี่ยจุดบริการมีแค่เนี้ย
รีบ concern นะ
ครับแค่นั้นแหละ
ๆที่อยู่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะ
จะได้เหรอ แล้วตรงนี้ก็เป็นแคชเชียร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ชีทั้งแปด
อ๋อผมต้องตัดอันเก่าไปใช้เนาะ
ใช่แต่อันเก่าแล้วก็ทำโฟมิก้าเขาใหม่เป็นสีเขียว
เป็นชั้นวางของหรือว่าแคชเชียร์ชั้นวางของใช่ไหม
อันเก่านี่
โฟเมก้านี้
นั่นแหละจะไป
ก็
ก็ยกเลิกไป
ต่อตรงนั้น
ตรงนั้นเลยใช่ไหมพี่
ก็เวลาจะ
ใช่ต่อตรงนั้นครับ
แล้วก็เดินห้องน้ำก็อ๋อหน่อยนึง
ทิ้งก็เคลียร์กับดีๆให้หรือ store ดีๆให้กองที่ไหน
ก็จะมีพื้นที่เดินตรงนี้นิดนึง
เพราะมันจะมีเรื่องฮูดเรื่องอะไรนี่อยู่
กระต้อย
ที่มีตลับเมตรไหม
นี่พี่
เอาเลย
พี่ไปวัด
ผมเตรียมพร้อมอยู่แล้วรู้ว่าพี่ต้องใช้
ไม่คือจุดบริการมาต่อเครื่องแคชเชียร์ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
พี่โฟเมก้าเราต้องเอามานะเดี๋ยวต้องซื้อ
เราดูเบอร์เขาดูสีดูเบอร์
อ๋อ
ตัวนี้
ประมาณ1.80 เมตร เต็มอ่ะ
ถึงนี่เลยพี่
ใช่ ชุดนี้อาจจะต้อง ทำยากนะเนี่ย
ทางเดินได้นะ
นั่นเลยเอาห้องนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ใช่
เป็นห้อง
โอเคเดี๋ยวผมคุยกับพี่นี่พี่อาร์มใหม่ เพราะว่าตรงนี้ผมตอนแรกคิดว่าเป็นห้องเหมือนว่าห้องทำงานห้อง ถ้างั้นอาจจะต้องย้ายแคชเชียร์เข้ามาอยู่ตรงห้องนี้แทน ตรงนี้มอเขาคืนพื้นที่ปะ
ต้องคืนค่ะหมออยู่แค่ฝั่งเดียวพี่
ตรงนี้จะไม่ใช่ของมอเลยใช่ไหม
ตรงเนี้ยมันไม่มีบ้านเลขที่หมอแล้วค่ะ
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมคุยกับทางนั้นให้ว่าจะขอพื้นที่ตรงนี้
อืม
เป็นจุดบริการใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่ามันเต็มจริงๆอ่ะ
มันเต็ม
มันล้นใช่ปะเนี่ย
ใช่
ล้น
1.80 เมตรอะพี่ดูเนี่ย
มานี่เลยทางเดิน
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ เนี่ยพี่1.80 เมตรอยู่นี่แล้วอ่ะ
ทางเดินไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่เดินไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่เต็มที่แล้วนะพี่ผมโหลดโต๊ะเต็มที่เลยนะ
มันจะเดินเข้าห้องน้ำไม่ได้เนี่ย
อยู่ประมาณ1.20 เมตร เนี่ย1.20 เมตร
อาจจะต้องไปอยู่ตรง
1.20 เมตรกันนี่แล้วอ่ะ
ไม่ได้
จริงนะมันจะขวางนะมีอะไรเรียก
ไม่ได้
ใช่
concern นะ
ไม่สวยไม่สวยอืม
ก็เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะย้ายลงเข้าไปนู่นเลย
อืมเนี่ยพอวัดมันไม่มี
ไม่ได้มาดูเมื่อกี้
ถ้าย้ายไปนู้นก็ง่ายครับเพราะถ้ามาใกล้ๆเสาอะลางานระบบงานมาง่าย
ใช่
มันต่อยาวมานี่ไง อันนี้เครื่องแคชเชียร์มันต่อมันก็ปิดทางพอดี
ถูก
ในรูปเขาวาดง่ายแต่เขาไม่ได้วาด
ตามนั้นนะเดี๋ยวผมคุยกับคุณอาให้ อาจจะยึดอำนาจห้องนี้เลย อาจจะย้ายไปทั้งชุดเลย มาลงนี่หมดเลย
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้งานมอเขาจะไม่ได้ยุ่งอะไรเลยใช่ไหม ก็เป็นพื้นที่ของสาขาไปเลย
เพราะว่าใน layout มันก็จะไม่มีอะไรอยู่แล้วโล่ง
โล่ง โอเค
งานมอมีฝั่งเดียว
อืม
เนี่ยอันนี้คืองานมอก็คือ ฝั่งนี้ของเขา
ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุยให้
สรุปให้ผมแล้วกันเนาะ
ได้
สรุปเอาไง
ก็ไม่ยากพี่เรื่องย้ายตัวเนี้ยพี่ก็คิดเป็นงาน ย้ายปรับปรุง
ได้ ไปปะโป
คิดเป็นก้อน
ซ่อมเกะซ่อมอะไรให้ด้วยใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ซ่อมเกะซ่อมอะไรให้ด้วยได้ไหม
ได้
เพราะว่าจะเป็นแบบ
อันนี้คุยเขาคุยกันเขาคุย
ส่วนตัว
ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์โล่งๆไม่มีเก๊ะไม่มีอะไร
กัน เขาคุยกัน
น้ำใจอะผมมีอยู่แล้ว <laughs> ให้สาขามีอยู่แล้ว
เนี่ยเราเป็นคนที่
ซ่อมไม่ยากหรอกผมดูแล้วอ่ะ
เพราะมันพังหมดเลยมันใช้น้องก็ใช้เชือกร้อยดึง
เออไอ้ยผมก็ซ่อมมาทุกสาขาแล้วเขาก็ขอแรงแล้ว นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะ <laughs> ได้อยู่
Quarter to